เนบ้าบอหิวจนเล่าฮัานเจออนฉันหลงจะบ,บ้าอยู่แล้วขอไปดูผีเสื้อที่ห้องได้ไหมฮั One, two, นเจออนฉันขอกินหน่อยนะคะ no good, no. You say no. เดี๋ยวอ้วนอันยองฮาเซโยฉันอาจุมมาสแนนะคฉันเป็นขนมที่อร่อยมากอร่อยที่สุดในเกาหลีแล้วทานได้เลยบ้าพี่ชายฉัน นี่สินะที่เรียกว่ารสชาติของความอบอุ่นจากโอปป้าฉันเห็นเธอมาตลอดเธอจะกินอะไรก็ไม่ได้กินรูมไฟเบอรี่ตัวช่วยที่อุดมไปด้วยคุณดประโยชน์จากสารสกัดของผักและผลไม้เจ็ดสีมากถ,ถึง36ชนิดโอ้รูมไฟเบอรี่ดื่มง่ายถ่ายคล่องสุขภาพดีเริ่มจากภายใน